เออพี่นากสิริพ่อกันอีกตัว <laughs> อ่ะฉะนั้นยกเลขเฮียงบานเพราะท่านเบาหลายใจห่างดอกเนาะพี่น้องของเฮาเบาไปหลายเพราะเป็นตาการนั่นนี่เพราะเป็นประโยชน์บักลาหม้อแค้นบัดนี้เอาเย้าบัดเนี่ย เอาอันนี้บอกเช่นเลยละพวกเอาสามนั้นละพวกเอาสามนั้นสากอนนละไรเบาสามนั้นสากอนนละไรอานันเดือเทบายก่อนหลังผู้ฟังมันยืนที่เดินไปนาก่อนละมันโต ไปนาก่อนละมันโตเอาลืมพอลันโนหันนี่ละฟังบาละบอนเดินนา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 เบาสามนั้นด่านฟ้าไผ่นาเบาสามนั้นด่านฟ้าไผ่นาสิปานังไหลไปหล่นลุงเกมโซลมีลุงเกมสร้างสร้างบ้านเดินผ่านเดินไปไปเคยผ่านสอดพื้นทุนไม่ได้บุงโอยนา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 พี่โรดินตัวไปเข้าตาตีนตกมีเรื่องพอละมุมหลอนหนุดไปเราดิงตุนตีละมีเต็นตุนคำไหลลำตำปาตำไปมีมาละดอกต่างบ้านเลียงเบงสีดื้อจดจอจีดองพี่เชยชม เอาอันนี้แล้วประจุจอจีดองพี่เชยชมจดจอจีดองพี่เชยชมจบมาละดวงอมพระกระจอมหอมเอาพี่ยังเหลียวขึ้นเอารำนางหอมโอน้องดันเดดันเดดันเดน้องดันเดดันเดดันเดน้องยังยิงบ่าวพอบาลืมชื่นใจ เราว่าหมอเชียนให้แล้ว วันนี้แล้วเอามาให้หมอลำ ขอบคุณเด้อป๋าไข่เด้อขอบคุณหลายๆ เออ เออ มาย่ำไหนก็ให้กำลังใจย่ำนั่นดีดี เอาอันนี้แหละพระโจจอจีดองพี่เชยชมโจจอจีดองพี่เชยชมโดมมาลาดงอมพระกระจอมหอมเอาพี่ยังเหลียวขึ้นเบาน้ำนางหอมบ่ดองนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อน้องนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อน้องยังยิ้มบ่าโอ้หอมลืมชื่นใจหอมแสนหอมยังยอมหมดไปหอมแสนหอมยังยอมหมดไปหอมยอดดวงใจตลอดสิ้นชีวาโอ้ยนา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  กระโตกาภายไก่ผู้ลงลานนะโตกาภายไก่ผู้ลงลอยไปยังหันนำว่าไปเศร้าเล่นผักเฮียงกินดื้อพอกินดื้อมีน้ำโตตาเจ็บไปใจเฮียงอ่อนซ้อนคิดละตอนนอละเป็นในอกกลางสวงดวงงูมีกูไก่เฮียงเฮียงสองมองทรงมาห้องสจะได้โด่งดันดับไปเข้าละน้องอย่างน้ำที่นั่นละกระดังเลดตอกละประเดระเริงเดินหนีขึ้นขี้ลีดื้อเมียนผู้สูงพระกระจงอุงเกี่ยวขึ้นผู้เขียวดื้อเมียนลิงเยี่ยมเทมลงทางตา เอา ลงตั้งหลักไว้สักวันบักลาหมอเขียนเฮาบ่นี่ เออ หนาวพี่น้องมื้อนี้มาสร้างหนาวเถอะ เอาอันนี้ละผู้เบาสามนันศิลาจากเกินจรสามนันศิลาจากเกินจรสีได้ละดีอ่อนคู่ละประจำมานขบัวบานบานคดิ่งสาวเจ้าบ่าวบัวบานบานคดิ่งสาวเจ้าบ่าวลานั่นเดือละผู้สาวผู้แสบไปห้ามหังหัสเตินหุ่นนั่นนาวนั่นดื้อทางไข่แห่งเงินพุ่นไปยังคนเดียวที่ด้านเปลี่ยนทางเขียวกว่ารุ่งของดาวตกตื่นข้าวดินได้ศิลาไปสากรเกี่ยวนันนานันนานันนาเกี่ยวนันเดือนันเดือนันเดือเกี่ยวกันบ่ได้สอบปลาเกี่ยวไก่เดินผู้ดึงดินได้แสงอุ่นแท้กะลำผาดละพังพิงดอกปลำพื้นเบาโตบักลำงูหรือเมียนมาเบาสองเฮาผาคูกำของเฮานอนหนูที่ได้พันพังสู่หาสิ่งงูคน โอ้ยขอบคุณหลายๆเลยท่านรองเด้อ มาจังไหนมาคือแปลกใจแต่เนาะหมอลำมือนี่เนาะ บ่เป็นหยังดอกหมอลำพอไส้บ่ท่านสุกบ่เป็นหยังเด็กเด็กมาจังค่อยสุกก็ได้ <laughs> ไปละ เอาอันนี้เกี่ยวกันบ่ได้สเปละเกี่ยวไก่เดินเพื่อดึงดินได้เสียงอุ่นแท้กะลังผาดละพังพิงหนอปลาลำพื้นเผาตัวปากลำงูหรือเมียนมาเบาซอกเฮาพังคู่กำของเฮานอนหนูสิได้พันพังสู่หาสิ่งงูคนน้องยุมพี่น้องยุมพี่เด้อคิดเห็นหน้าเห็นหน้าที่เขาพาเดินดงจะได้หลงลืมขนำคนิ่งสาวน้อยสาวน้อยละเด้อสาวสะพนซอยเพลาเด้อน้อยอ่อนโอยนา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 อย่าเป่ามีคู่สอยไปทำไม่เต่าเมืองตุกตุกไปของเก่าเศร้ากา เอาอันนี้ไปทุกทุกเรื่องของเขาเท่ากันทุกทุกเรื่องของเขาเท่ากันไปกันเป็นกันแต่ละวังวินพระวินดื้อจำเป็นเร็วคุยกันบ้านไว้จำเป็นเร็วไปคุยกันบ้านไว้คุยเบิ่นนี่วันใดวันหน้าจะค่อยเอาเบาซ้ำนั่นสาก่อนหมอเชนเบาซ้ำนั่นสาก่อนแต่ละลุงดื้อจงก่อนหลังผู้ฟังมันเยินเดินไปหน้าหากว่าละมาต่อเดินไปหน้าหากว่าละมาต่อเอาละนอหันนี่ลงใบบ่เดินนาลานวลเช่นส่วนไว้ก่อนหมอเช่นเนื้อ
เอาวัยรุ่นขอเสียงหน่อย โอ้หลายยุดต้นนะแม่คำหมากอย่าเฝ้าออกแล้วนะนะ ขอบคุณกันแล้วกันนะครับผมวันนี้ โอ้ย ว้า ขอบคุณครับ เอาอีกจังหน่อยก่อน
เข้ามาทางในเด้อผู้อยู่ทางนอก โอ้ ละนอ ขอบคุณค่ะ เอาละฮะนี่เรียกว่ากุกุสันโทโกนาคามาโนกาสโปโคตโมสีอริยเมตโย ล้วนแต่นอพุทโธสาธุเด้อพาจตุทั้งสี่พาตถาลัทัง พาวิรุฬหาพาคุเวลุลาชขออำนาจเดชา สาธุเด้อมือนี่หนูลำดวนน้อยกะสิลองสิลำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพร้อมเจ้าปู่จุมคำที่สิงสถิตอยู่น้องบ่บ่ละบือกะดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพร้อมอาหักลักบ้านหรือว่าญาพ่อปู่ประจำบ้านวังคุณของเฮานี่กะดี มือนี่หนูลำดวนน้อยกะสิลองสิลำจงมาปกมาคุ้มจงมาคุ้มมาบังจงมากัง มาเลื่อมเอาเฮียม ไว้ โอ้ ละน้อ นวลเอ๋ย เอาละฮะนี่จังว่าสาธุเด้อจังว่าสาธุสาขาวันทานบนอบสาธุสาขาวันทานบนอบสาธุเด้อข้าขอย่อมือไหวคุณครูผู้สอนสั่งให้มานั่งเน็บข้างผู้ยามบูก่อนให้เสียงวอนแววใสแล้วก็คนทั้งค่ายมโนขอน้อมไหวคุณทำพร้อมพำปัญจกรรมกับกลมป้านมไว้ใส่เสียนอย่ามีบทบาทเปลี่ยนให้ลงเรียนเรียนจบคุณนานเดอลาพาไตขอนอบแถบบินดาไทยมโนใสขอน้อมปานมก่อละวันกล่าวขอเชิญเด้อขอเชิญหมดทุกเท่าแทนเท่าเผาพง องค์ท่านเท่าขุดหนักนาคาเมฆนันเดอลาคาลาอินพมเวสุกับน้ำพร้อมกับทั้งจอมนางน้อยธรณีทุกเท นางน้อยธรณีทุกเทเท้าผลสงกงผลีผู้มีฤทธิ์เดชกาผู้เขาขายาคำพระคงค่าแม่น้ำปิวปองวังสมุทรขอนั้นเดือขอให้ไหลเลยโหลดผู้ช่วยปองน้ำปองพระนารายณ์เนาห้องผู้โลกาปาตำให้นั่นเดือให้เสด็จจากธรรมมาช่วยช่วยสมองพระอีส่วนอยู่ห้องหุ่นแห่งทั้งไกลขอนั่นเดือขอให้ปัญญาไว้แห่งอาคมกามาปกหลังบังหน้า บางหน้าปกจอมเก่าขมอมอละหันพร้อมพร้อมให้น้ำล้อมอยู่เสมออย่างงงันงกเสือผู้เยยก้าวเช้าเสียงทางนั้นเดือลาสำเนียงบทก่อนอย่าอละก็ละจนเต็มแม่ผู้แนมน้ำนองผู้คนนั่งตั้งโตแนมน้ำนองผู้คนนั่งตั้งโตเขานั้นเดือเขาสิทำและสอจะหัวงอผู้ใดกับถึงปิตุเลไทยตนพ่อขอนบเขานั้นเดือลาสิตบเลยตีผู้ต่อยว่าจะเว้าอย่ามีเงาเสียแต้มผู้แนมน้ำทุกเมื่อผู้ยายายโคเสือเครือเงาเผาพงตกอยู่ทรงเขตดินดินใดได้ยินเสียงสาวนางผู้กล่าววันวันเราให้มาสุนมาเก่าผู้ในใจให้เตียงอย่ามีคอยอย่ามีอย่างยามนางเปิ่นปีนเปลี่ยนให้แขนคอต่อพญาเด็ดและฟ้าน้ำทางวังหลวงเด็ดและฟ้าน้ำทางวังหลวงคนทั้งปวงจนหมดโพสุขละบนผืนลำในคืนวันนี้ให้มีดีทุกตากับถึงคุณมหาผู้ประสิทธิ์ประสาทไว้ให้ไข่เก่งแก่งก่อนบทนั้นเดือบทบาทลำและฟอนลำและฟอนขาอละแขนกัวเอสดสวยเกินสุดลาบไล่เกินโกให้คนฟังลงโย ลงโยโซน้ำลำมวนโบสละสำนวนวาทศิลป์ที่ได้ผู้เรียนแล้วอย่าลง อย่าลงผู้เรียนแล้วอย่าลง เอาละฮะนี่สวัสดีทุกท่านพวกท่านศรัทธามือนี้ฉันได้มาลำงานเจ้าภาพวันนี้ฉันขอกราบลาผู้เพิ่นทำบุญผู้เพิ่นมีสกุลสมตาสมนาสมนั่นล่ะสมกับความคนว่าใจกวงใจขวงทุกหมู่คนทั้งปอลามาฟังแน่นอังพระลากะลุกันลังมากินมาทานฟังเสียงเบานันกะบานพ่อหมอลำมาหอดเพิ่นบ่เกี่ยวบ่กอดอกว่าคำมาเว้นพ่อหมอลำมาอินละถามกับข่าวฉันดีใจยาวๆเจ้าภาพดีหลายบ่ละว่าหญิงหรือชายดีหมดทั้งสิ่งของที่นามาให้กับผู้ป่าเส้นตอนการรับตอนดีแท้สู่อันบ้านอื่นอันเคยผ่านมาหลายบ้านอื่นอันเคยผ่านมาหลายพอละหมอลำไปถึงอาดาน้ำถึงปล่อยจากพ่อใหญ่เลยหน่อยผู้เสียงเสียวปล่อยดาบ้านจังสันบ่ได้ผ่านการศึกษาโรงเรียนบ่ได้เข้าคู่เจ้าบ่สั่งสอนหมอลำมาหอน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 เขากะบ่ทันกินน้ำบ่ทันลงคอสองซ้อมาเอินบอกว่าลำลำเถินลำลำเถินบ่เอามาเฮ็ดแม่เอามาลำแท้ๆสิแพงไว้เฮ็ดจังมีแต่ให้อยู่ปังปังบ่สมเพิ่นทำบุญบ้านของเฮาดีหลายแม่นบ่ทำแนวนั้นบ่แม่นฉันย่อยองดีจริงจังว่าไปทางหน้ากะสิเว้าย่อยองว่าดีเฮ็ดจังสีสมเพิ่นทำบุญเด้อแม่เด้อมีศาสตร์มอนมาปูโคกันหมดเกียงละก็เสียงคนนั้นฟังกันบ่มีดาเสียงคนนั้นฟังกันบ่มีดานี่เด้นอคือสิผ่านการศึกษาผู้ฟังกะเรียบร้อยความเจ็บบ่ว่ายังลำดวนนางกะสิตั้งเอายังเต็มเบ่งเสียงกันไปในในไหลลงให้หมดทางเอาให้คนตาข้างเงานอนนางเจ้าให้ลืมเขาและนามสถาเจ้าเพิ่นดีเฮ็ดอีหลีขันจะบ่เฮ็ดเล่นเฮ็ดอีหลีนางสิบ่เฮ็ดเล่นให้สมเงินสมค่าให้สตาได้นาผู้ย่อยองว่าดี ว่าดีผู้ย่อยองว่าดี อ่ะ ยกแหลกแหกหมานเนาะคุณแม่เนาะไหวอ้อยอคู่ธรรมดาเห็นห้อยพอกลมดูเห็นห้อยคู่กลมกาบบ่เป็นศีลผู้บางอาจบ่ได้ประมัดคู่เพราะฉะนั้นแล้วคู่ไผคู่มันเพิ่นว่าคู่คู่นั้นแปลว่านักคือแน่นบ่คอนแคลนตั้งเทียงคุณธรรมบ่ลำเอียงสอนลูกศิษย์ให้คิดได้ใจคู่กวงดังทะเลลูกศิษย์ดีบ่เก้คู่กะคอย พอยดีใจ ศิษย์บ่ไปตามของกะลำมองสอนสีสอนลูกศิษย์มาหลายปี จนเกษียณจนเฒ่าคุณครูเฮาบ่เคยจม เป็นต้นแบบของสังคมบ่ได้หวังแต่ค่าจ้างสตางค์แบ่งใส่กระเป๋านอนตื่นเด็กลูกแต่เศร้าไปหมองเก่าคือโรงเรียนจับซอกเขียนกระดานดำแผ่นเดิมเติมความรู้บอกสิดูกระดานหน่อยคอยถ้าฟังตั้งใจใส่ ฮอดปีการศึกษาไหมนักเรียนได้เรียนขันคุณครูนั้นบ่เรียนนำครูบางคนหกเดือนได้เรียนขันเลี้ยงเราหมูออกจนวินเลี้ยงนี่สินยาตามกันกะสร้างมันอย่าไปยานการที่ครูเป็นนี่มันเป็นของธรรมชาติครูผู้หญิงแต่งตัวให้สวยๆครูผู้ชายแต่งตัวให้โกโก เสื้อแขนยาวผูกเนคไทไผสิโกซ้ำพี่กูผู้เพิ่นบ่ได้กูมีเงินหมื่นเต็มกระเป๋าบ่หันเป็นดอกเกลือ ขันพี่คู่อย่าไปอ่านข้อสำคัญคู่เฮามีผลงานสร้างโลกสวยด้วยความรู้ชูธงยังองอาจคนทั้งชาติยกย่องย่อคู่ให้ว่าที่สูงไปสิลุงหรือบ่ลุงแล้วตั้งแต่ผลงานวิชาการผู้ใดดีเพิ่นกะมีรางวัลให้คู่เฮาสอนสิทธิ์ได้เป็นคนดีโอ้ยคนเก่ง รู้จักซอยตัวเองแก้ปัญหาได้ทุกด้านคืองานเจ้าว่าสั่งสอนสิทธิ์บ่ได้เดือดร้อนกะเอิ้นว่ามีความสุขเดี๋ยวนี้ตกถึงยุคประเทศไทยใส่โกดซีอีโอมาถึงทานบูรณาการเข้าทุกอย่างสาธุเด้อให้คุณครูมีเงินเดือนหลายๆสนุกกินใจใส่ บ่เป็นหนี้ เพื่อลาผู้ใด พี่คู่เอ้ย โอ้ยน้อ เอ้ยน้อ อันนี้แม่นระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ยกแหลกแหกมานเนาะแม่เนาะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างบัดนี้สีหนึ่งหนึ่งอ้วยอ้วยหาหม่องปงหม่องลงสะกอนบักลาอุ้ยเฮา หมอแค้นกันแม่นออกบ้านถือกย่ามบ่บุกหรือแม่นลืมยาบุ
เสียงข้าเบล
บักลาเฮาบ่รอซ้ำเขาเฮาเอาความเล่าใจกันแล้วกันเนาะ เอาเด้าสู่กันแล้วกันมื้อนี้ เอาอันนี้ล่ะผู้สัมบัติดีเอาละเด้อลุงจุงก่อนหลังละผู้ฟังอามันเยือนสิเดินไปหน้าหาก่อนมาต่อเดินไปหน้าละหาก่อนมาต่อเอาละเนาะหันนี่ละฟังอาบาละบ่เดินโอ้ยนั่นเด้นั่นนาหยุดที่แก้วผู้เดินดงพงดานหยุดที่แก้วผู้เดินดงพงดานชมพระลานเรียบใจใส่หอยหอมผู้หลับประโดเททวนเรียบดำน้ำพามตานางมองสองทางเดินใหญ่ใส่ลมต้องตีผู้ดังวัวดูก่อนนั่นแล้วพอดูก่อนนี่ผู้ตามใต้ตาตนมีหมูต้นตีนตั้งห้างผามีมุขาแก้มนกแซวกินผลไม้ไก่เมืองบ้านละกันด่านใหญ่ยางสองขอบกลางคือแก้มกินแก้มไม่เกิดแอมละแซมป่ามันนาดูตามป่ายางเดินเนื้อเงินดูดาวเดือนขาดเจียนเบียนบนดูดาวเดือนขาดเจียนเบียนบนติดเลี้ยทนหากบ้านเมืองมาละผู้ทุกขายายใส่ผู้ดูลำละผู้หอมดอกลำคือคำบาลังหยุดอยู่ยังฟังเมืองฝูงสับประกาศกินมาละมูกาแก้มยังเสียงมาน้องเนี่ยงน้องเขาคือคนไปแต่เป็นกระเยินจ้องเบิ่งมันสัตว์มูนั้นว่าอ่านท่านใบมันน่ากินในไผ่ป่าพงในทรงทางเทิงนั้นมีเกี่ยแก้มขางมีหมูลิงขางต่อผู้ตงเต้นเลยกันโศกสันบันพ่ายจนไทย สู่กระสันพันพ่ายจนไทยเข้าไก่สู้ชมดูสัตว์ป่าอยากกระใช้มอมลามาเดินดันโคกันดอกจากกันจึงดันดุงเดินไปออกจากกันจึงดันดุงเดินไปมาเห็นห้อยสิงไส้ดุงน้ำบาแก้วห้อยสั่งพร้อมทั้งสองน้องพี่เสียงแค่นี้กะละบาอดห้องไหลไม่กะละแม่สู้บอนได้ยินเสียงกะละบาบอนบอน บอละบอนห้อง บอละบอนห้องเสียงทรงนางนี้นวลในอายเอ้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 ยบอนบอนห้องเสียงทรงในดวงบาไม่เสียงอานงนุ่งตามน้ำนองมองไปหนามาลาบานกันกองหามองมองและสิ่งคาริ่งสู่อยู่ไกลเส้นอะไรคู่รักไม่มาเส้นอะไรคู่รักไม่มาอยากให้คู่ขวัญตาปัจจุปนาทวันมานำกันดุงให้เดินดานสองคนดันนำกันคือสิบนส้นส้นพี่เจ้ามาชมดาวอย่างเดินส้นส้นพี่เจ้ามาชมดาวอย่างเดินนานานวลแคนส่วนไว้ก่อน ตอนนั้นนะ